สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการ mLOVEscene ครับ รายการสำหรับคนรักความบันเทิงนะครับ ทางช่อง M Channel ช่องภาพยนตร์และความบันเทิงตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ วันนี้เนี่ยเรามากันในสถานที่ที่ชื่อดังมาก ๆ เลยนะฮะ คลองบางหลวง ที่นี่แหละครับ เราได้มาท่องเที่ยวแบบไทย ๆ มาดูการละเล่นแบบไทย ๆ แต่ว่าที่นี่ดังจริงครับ เพราะว่ารายการเรานะครับจะพาคนดังครับเซเลบริตี้ดารานักร้องศิลปินใครก็ได้ที่คุณอยากรู้จักนะครับ พามารู้จักเขาในมุมที่แปลกออกไป เราเคยรู้จักเขาด้านหน้างี้ เราจะรู้จักเขาด้านข้างด้านล่างบ้าง ไอ้บ้า ไม่ใช่นะครับ รู้จักในแง่มุมอื่นๆนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยดาราที่เราเชิญมานะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ เขาไม่เคยเป็นที่สองรองใคร และอีกหนึ่งอย่างครับ เขาเคยเป็นบอยแบนด์มาก่อน บอยแบนด์หนุ่มหล่อหน้าใส แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเลิกร้องแล้ว แต่มาเป็นดารา โอ้โห เป็นนักแสดงก็ดังไม่แพ้ร้องเพลงครับ วันนี้ศิลปินของเรานะครับเขาบอกว่าเรื่องดังเนี่ยเขาเยอะแล้วนะฮะ วันนี้ขอเบาๆบ้าง นี่ ดนตรีชิลๆครับ อยู่ที่ริมคลองบางหลวงครับ พามาบรรยากาศชิลๆแบบนี้กับสไตล์ไทยๆด้านซ้ายมีคลอง ด้านขวามีร้านอาหารแบบนี้นะครับ และดารารับเชิญของเราจะเป็นใคร ไปดูเขาเลยครับ แต่ผมขอใจตลาดก่อน และแขกรับเชิญที่ไม่เคยเป็นสองรองใคร เพราะเขาคือเต็งหนึ่ง
สวัสดีคร
อยู่คนัเดียวไม่ดีใจดีต้องความรัก
บ
จะจำไม่จำไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับนี่แหละครับ
<laughs> มาแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อดีตบอยแบนด์วง BOY เย้พวกเรา BOY
เย้
เมื่อก่อนเรายังทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เลย ตอนนี้
ด้วยกัน
ไปแล้วนะฮะ หยุดแล้วแต่เต็งหนึ่งยังไม่หยุด เพราะว่าเขาชื่อเต็งหนึ่งมาเป็นก่ลุ่มไม่ได้
ใช
ได้ข่าวว่าตอนนี้นี่
เหมือนถึง
ซุ่มทำอัลบั้มเดี่ยวแล้วฮะ
คงไม่ถึงอัลบั้มหรอกตอนนี้ก็คือทำซิงเกิลเดี่ยว
ซิงเกิลเดี่ยว
ใช่
นอกจากจะทำเพลงแล้วนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่บ่อยๆคือการเล่นละคร
ครับผม เล่นละครครับ
นะฮะเพิ่งจบไปเรื่องอันโกะกลรักสตรอเบอรี่
ใช่
feedback เป็นไงบ้างฮะ
ดีครับเพราะว่าคนพูดถึงเยอะนะครับแล้วก็มันเป็นการแบบเปลี่ยนที่ทำงานใหม่พี่คิวมันเป็นการเปลี่ยนที่มันโอเคขึ้นอะไรเงี้ยเราปรับตัวเร็วอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ เราแบบว่า นะฮะเหมือนกับว่ามัน
ทำได้เร็ว
อันนี้อาจจะแบบเหมาะกับเรา อันนี้จะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะซึ่ง
ใช่ครับผม
นอกจากละครแล้วนะครับ อีกหนึ่งอย่างซึ่งทำทุกวันนะครับ
อืม
นอกจากการถ่ายละครคือถ่าย IG ฮะ <laughs> โอ้ my god
เยอะไง
เด้งครับ follow เท่าไหร่อันนี้
ตอนนี้ประมาณเกือบ90,000ครับ
เท่านั้นเองอะพี่
เท่านั้นเอง
8,700มาขอโทษด้วย พี่จะ 9,000น้อยมากนะฮะ
<laughs> จริงเหรอ บ้าพี่ไม่ค่อยเล่นเปล่า
นี่พี่ไม่ค่อยมีกล้องโทรศัพท์พี่ถ่ายรูปไม่ได้ยืมคนอื่นเขา
<laughs> โอเค
วันนี้เนี่ยถ่ายรูปเยอะมากแล้วอยากให้เราพามาที่นี่ทำไมถึงอยากมาที่นี่อะ
ใช่ เพราะว่าคือผมรู้สึกว่า เราเป็นคนชอบอย่างหนึ่งคือเป็นคนชอบแบบอะไรเก่าๆไม้ๆหน่อยที่แบบ
อืม ครับ
ให้มันดูแบบ art art หน่อยอะไรเงี้ยพยายามจะติดไง
โอ้โห จะติดใช่ไหม
อยากติดไง
พี่แนะนำเลยอาชีพนี้เลยปิกอัพคัน
คือ ทำไมอ่ะ
โต๊ะเก่าเตียงเก่าตู้เก่าแอร์คอม
ไม่ใช่อันนั้นไม่ได้เก่าอย่างนั้น
ไม่ใช่เหรอ
ให้มันมี modern บ้างคลาสสิกบ้างอะไรบ้างผสมกันไป
อ๋อ เก่าอย่างมีคุณค่าวันนี้เนี่ย่เป็นศิลปะแขนงเก่าๆนะครับพื้นที่
ใช ใช่ครับ
การเป็นอยู่แบบไทยแบบเก่าๆเราจะพามาดูกันนะครับซึ่งเราจะได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบไทยๆในสมัยโบราณคือเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราไม่มีถนน
อืม มันมีถนน
นะฮะเราใช้เรือตลอดเลย
อ๋อเหรอ
นะครับ
ขับรถบนน้ำเหรอ
จะบ้าหรือไงฮะสมัยก่อนเนี่ยคือกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงเพราะว่าเรามีคลองเยอะทำให้การสัญจรสะดวกนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะน้อยแล้วเพราะว่าคนเนี่ยไปใช้รถใช้ถนนหมดเราไงเราอินดี้
อ๋อ ใช่ อินดี้ด้วยการ
เรา นี่เรือเลยนะฮะ
ใช้เรือ
เรานั่งคุยกันริมน้ำดีกว่านะวันนี้นะครับเรามาสัมผัสความเป็นอยู่นะฮะวิถีชีวิตแบบไทยๆนะครับย้อนรอยอดีตกันหน่อยแต่ว่าก่อนย้อนรอยประเทศเรา <laughs> ย้อนรอยเต็งหนึ่งก่อนดีกว่านะครับคุยเรื่องความหลังหน่อยนะครับในช่วง
ยินดีครับ
The Guest ครับ เอาละครับคุยในช่วง The Guest ครับแหมนั่งงี้นะครับมีทุกบ้านอาหารนี่ก็กำลังฮิตเลยกินได้ทุกคนเลย
ผมไม่ห้ามนะ
เพราะว่า
เพราะมันเป็นอาหารป่าพี่ พี่คิว อย่าไปกินนี่มันของป่าเขาเห็นไหมเนี่ย
อาหารปลาเหรอ
Angry Bird
ปลาแล้วกินนกบ้าเปล่าไม่เป็นไรจะไปสนใจมันเรามาคุยกันดีกว่านะครับ
มันเป็นแค่นี้ครับผมมานี่มานี่มานี่
แม่ เท่งหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราย้อนไปเมื่อ15
ฮะ
ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ประกวดดัชชี่บอยปี
เวอร์ เวอ
กี่
ร์
ปี
ประมาณ6 ปีที่แล้ว
ตอนนี้เนี่ยเต็งหนึ่งก็ยังมีผลงานอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ครับผม
เพราะเต็งหนึ่งยอมเปลี่ยนนะครับ
ครับ
คือบางคนเนี่ยนะครับยอมสู้เพื่อแม่แต่เต็งหนึ่งยอมเปลี่ยนเพื่อแม่เปลี่ยนอะไรฮะ
เปลี่ยนชื่อครับนี่
ชื่อจากตอนแรกที่จริงว่า
จริงๆผมชื่อกฤษณกันครับ
กฤษณกันแปลว่าอะไร
จำความหมายไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว แต่เราโอเคกับชื่อนี้อยู่
จริงๆเราก็โอเคแต่ว่าโอเคเราก็คิดเหมือนกันว่ามันยาวพี่
แม่ มันยาวแล้วก็คือสมมติเต็งหนึ่งกฤษณกันปั๊บมันจะ
คนจำยาก มันยาวแบบมากๆก็เลยคราวนี้ก็เลยแม่ก็เลยไปดูดวงให้ครับแล้วก็เปลี่ยนก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเต็งหนึ่ง
เหนื่อยแล้ว
ชื่อจริงชื่อคณิตสั้นๆสองคำใช่สี่คำกำลังดี
สั้นๆเพราะว่าชื่อเราก็สองคำแล้วเต็งหนึ่งคณิตสี่คำโอเค นะฮะ แล้วชื่อเล่นเหรอฮะ
จริงๆตอนแรกเขาคือที่บ้านผมเขาอยากมีลูกคนเดียวครับก็เลยรู้สึกว่าอยากแบบอยากมีลูกคนเดียวแล้วก็
อ่าฮะ
คราวนี้แม่กับชื่อพ่อเนี่ยเป็นชื่อต่อเต่ากับนอนหนูก็เลยมารวมกันอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อแม่ชื่ออะไร
เอ้ยไม่เอาดิโถ่เอ้ยถ้าเป็น
<laughs>
สมัยประถมก็โดนล้อ
รอกันยับเลยนะชื่อเต็งหนึ่งเป็นลูกคนเดียวแต่ว่าต้องมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆอีก3คนนะฮะเป็น 4 คน
ครับ
BOY นะฮะแต่อยู่ดีครับบอยแบนด์ปกติรักกันร้องเพลงอยู่เนี่ยเพื่อนทิ้งเต็งหนึ่งอะ
yeah เออ
เลโอเจมเมาส์ทิ้งเต็งหนึ่งอะทำไมอะ
จริงเกิดอะไรขึ้นคือมันตกเวทีพี่ ไม่คืออ่ะพี่ต้องเข้าใจว่าเวลาเราไปงานไปคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยบางทีเราเลือกเวทีที่เราจะไปร้องไม่ได้หรอกเรารู้ว่าโอเคมันเห็นอยู่อย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ระวังอ่ะเพราะมันแบบโหเต้นไง
ครับ จังหวะเต้นแล้ว entertain คือเราก็ต้องโฟกัสกับคนดู
เต้นเต้น ถูกต้อง
นะฮะอยู่คนเดียวไม่ดีถ้าจะให้ดีมัน
วืดวืด อ่ะทำดิทำดิ
นี่ แล้วไปถึง
<laughs> เออมันตกไปเลยอ่ะ
แล้วจังหวะเต้นเสร็จเฮ้ยถ้าเกิดแบบไม่ได้เป็นนักร้องไม่เอาแล้วเจ็บ
เออมันเจ็บอ่ะเราต้องทำต่อ
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องขึ้นมา
ถูกต้องแต่คือเจ็บอ่ะตอนนั้นมันไม่รู้สึกเท่าไหร่หรอกเราไม่ค่อยเจ็บหรอกมันอายมากกว่า
เพื่อความสุข แล้วเพื่อนๆก็คือวง BOY รักกันอยู่แล้วนะเข้ามาปลอบใจเป็นอย่างดีเลย
อ๋อประนาม พูดตลอดเวลาแล้วก็
เต็งหนึ่งตกเวทีคือเป็นเรื่องที่แบบยิ่งย้ำเลย
โอ้พูดจนถึงทุกวันนี้อ่ะเรารู้สึกว่าขอบคุณมันเนาะที่แบบจำ moment ที่มันดีๆตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ถึงจะตกเวทีไปได้แต่ว่าก็ยังขึ้นมาได้คนเราต้องล้มแล้วลุกขึ้นมาได้นะฮะเพราะว่าเราเนี่ยแข็งแรง
ครับผมพี่คิว ดีครับ
แต่หนึ่งคนแข็งแรงครับเห็นชอบฟิตเนสอยู่ตลอดจริงๆแล้วเป็นคนชอบเล่นกีฬาไหมฮะ
ใช่ครับ ข้างคล้ายหน่อยก็ชอบวิ่งครับ
เหมือนผมเลยพี่วิ่ง7โต๊ด1เต็ง7โอ้โหมาแม่
ชอบวิ่ง จริงว่า แล้วเป็นไงบ้างเคยถูกไหม
ทุกรวด
จะบ้าแล้วไม่ใช่แล้ว
ซื้อของรัฐบาลถึงจะดีนะฮะคือชอบวิ่งนะฮะ
ชอบวิ่งครับจริงเราวิ่ง
วิ่งที่ไหน
มาราธอน
เฮ้ย
ไม่เฮ้ยแหละเราวิ่งประจำเราวิ่งมาแบบเป็นปีแล้ว
เวลาที่แบบมีวิ่งเฉลิมพระเกียรติอะไรเราไปตลอด
ไปตลอด
วิ่งมาราธอนนี่ไกลแค่ไหนอะ
ไกลที่สุดคือ22โลอะ
22 โลนี่คือจากสยามไปรังสิตเลยนะ
ไม่ถึง
นี่ในมองเทพในมองเทพนี่
ไม่ถึง
นู่นเลย แล้วก็วิ่งไปเลย
เหรอ
ออกตีสามออกตีสามเล่นบ่ายสอง
ไอ้บ้า
ถึง22 กิโลนี่คือวิ่งนานเท่าไหร่
ผมใช้เวลา2ชั่วโมงนิดๆนะครับ2ชั่วโมงกว่า
ไกลที่สุดคือ22 กิโล
ไกลที่สุด22โลครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติมาเทียบระยะทางกับความเร็วเนี่ยอันไหนที่ดีที่สุดสถิติของเรา
เคยเร็วที่สุดนะครับเคยวิ่งมันเป็นกิโลสั้นๆครับมันวิ่งแค่ประมาณ7กิโลครับใช้
ไม่สั้นนะ7 กิโล 7 กิโลคือสยามมาแกมมี่ซึ่งไกล
7 กิโลผมใช้เวลา20นาทีครับไม่ถึง
ไกลไกลจริง การวิ่งมาราธอนเนี่ยมันก็ต้องมีสนามนู้นสนามนี้แต่พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยจริงๆแล้วคือมาราธอนเนี่ยเขาในกรุงเทพเนี่ยมีสนามเยอะไหม
ครับ จริงๆกลัวมันไม่ได้สนามคือถนนนะพี่
ฮะทุกที่คือที่ของเราเหรอ
ถนน ใช่
โอ้ my god
ผมว่าผมมีแก๊งเต่าน้อยอ่ะที่แบบวิ่งกันอะไรเงี้ย
แล้วเต่าแปะครับ
คือ <laughs> ไม่แบบคือพวกผมอะที่ใช้ชื่อนี้เพราะว่า
เอาไปเรื่อยๆอ่ะ
แม่งวิ่งช้ามาก
นอกจากเต็งหนึ่งนะครับจะใช้วิธีการแบบโบราณในการเดินทางแล้วนะครับคือการวิ่งงานนะฮะ
คือการวิ่ง
เรื่องของเทคโนโลยีนี่เรานี่โลเทคโนโลยีมาเลยเหรอเพิ่งเปิดคอมแล้วใช้เช็คอีเมลจากคอมได้เมื่อไม่นานนี้เอง คือเต็งหนึ่งเวลาแบบทำอะไรไม่ได้เนี่ยปกติโหดสุดคนอะไรครับ
เราทำ
Control Alternate Delete กดไปเรื่อยๆแต่เต็งหนึ่งใช้วิธีการ ถอดปลั๊ก
อ้าว ก็จริงวะล่ะทุกคนเป็นไม่มี
ไม่จริง คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่สามารถจะถอดปลั๊กได้ทันทีคือมันมีบางอย่างที่หมุนอยู่พอเราหยุดปุ๊บเนี่ยมันเป็นจานกึ๊ก เดี้ยง
แล้ว เดี้ยงคือพี่คือผมมันเป็นคนแบบ
เด้งเลย
ถ้าอะไรที่มันตัวเองทำได้เราจะทำถ้าไหนที่เราทำไม่ได้เราจะไม่รู้สึกว่า
เราไม่ทำเลย คือเต็งหนึ่ง
ต้องเรียนรู้เราไม่ชอบไม่เอาไม่ชอบเลย
ไม่เอาเราไม่เอาเลยนะฮะคือสมัยนี้เต็งหนึ่งใช้แบบ Microsoft Word ไม่ใช่นะใช้ Word จุฬาใช้พวก DOS อยู่อย่างนี้เหรอ Word จุฬาป่ะ
ใช้พิมพ์ดีด
พิมพ์ดีแต่อุ้ยแต่แล้ววินเทจ
ผมแล้วอย่างนี้
แต่ว่าเรื่องของมือถือขอโทษด้วยนี่เจ้าพ่อแอปมีทุกแอปเลยแอปถ่ายรูปแอปถ่ายรูปอะไรนี่มีแอปอะไรเด็ดๆบ้างที่ทำลงอินสตาแกรมแล้วจับจ้าบอ่ะ
แอป อุ้ยมีกำลังเห่อ
อย่าให้เหลาอย่าให้เหลา
อย่าให้เหลา เห่ออยู่ตรงนี้คือ
คืออะไรฮะ
ทำเป็นวิดีโอพี่เป็นวิดีโอเล็กสั้นๆเป็นคลิปสั้นๆเอา
ไว้ลงโซเชียลได้ลงอินสตาแกรมได้
ใช่เอาแค่แบบตัดต่ออะไรเงี้ยถ้าคือแต่ต้องบอกว่าไอ้พวกนี้ที่มันใช้เป็นอ่ะเพราะว่า แอปพลิเคชันมันถูกสร้างมาให้เข้าใจง่ายมากแบบไอ้นี่กดนี่เข้าใจนี่อะไรเงี้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่า
มันทำให้คนใช้ คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์มันยากอ่ะ
มันคืออะไร
เออมันคืออะไรแบบแค่ Photoshop แค่เนี้ยยังแบบยังยากเลยกับคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า เออเราไม่เข้าใจเราทำไม่เป็นอะไรเงี้ยอีเมลผมก็ส่งไม่เป็นผมก็แบบ
อ้าว
ไม่เอาไม่รับอะไรเงี้ย
คือทุกวันนี้โทรเลขอยู่เลยไหม
<laughs> ไม่ก็ไม่ได้ใช้แต่ก็คือหลังๆอะใช้เป็นแล้วต้องบอกว่าใช้เป็นแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ยังทำไม่เป็นเลยก็คือ <laughs> ไม่ใช่
ติดคอม อะไร
โอนเงินทางมือถือ โคตรไม่เป็นเลยอะ
ยากตรงไหน นี่พี่สอน
จริงๆเหรอ
จริงๆพี่สอน
ผมไม่มีแอปที่มัน
ปลอดภัย
เลยอ่ะ
จริงๆเอาเลขบัญชีมา
ไม่เป็น เหรอไม่
แล้วก็รหัส3ตัวหลังนะที่เด็ด
เนี่ยกลัวกลัวคนแบบนี้เชื่อป่ะเพราะเราอ่ะ
ไม่ ปลอดภัย
จริงเหรอเพราะว่ามีคนแบบพี่อยู่ในโลกหรือเปล่า
จริงๆ เดี๋ยวเราคุยหน้าตาพี่เป็นมิตรอยู่แล้ว
เหรอ
พี่เป็นมิจฉาชีพ เดี๋ยวเบรกหน้านะครับเราจะพาเต็งหนึ่งนะครับไปชื่นชมนะครับศิลปะอีกแขนงหนึ่งของไทยซึ่งหาดูยากนะครับนั่นคือหุ่นละครเล็ก
ครับ ครับผม
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะฮะไม่ได้หาดูกันง่ายๆแล้ววันนี้บรรยากาศดีด้วยเดี๋ยวเราถ่ายรูปคู่หุ่นลงอินสตาแกรมแล้วลองคนตามมาเพียบนะฮะเบรกหน้า
อืม แต่ครับผม
เดี๋ยวเราคุยกันตอนนี้นะครับเรามาให้อาหารปลาก่อนไป เฮ้ยต้องฉีกหน่อยนึงว่ะเฮ้ยเอ้า หมดเหลือแค่นี้เฮ้ย ไปแล้วไม่เหลือแล้วไม่ทำ
คุณพี่มันกินไม่ทันน่ะ
นี่แบบบุฟเฟ่ไม่อิ่มไม่หยุดเสิร์ฟ One two three four
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หามั่วครับ หามั่วครับ เฮ้ย
มีถอดเสื้อก็มีผมไปหาดูมีหนูเอ้ย
มีเหรอ เห็นซิกแพคมากเฮ้ยช่วง
มี สมัยก่อนก็มีนะไอ้คนเนี้ย อวดประจำ
ที่เรา